ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอีกคลิปหนึ่งของเรานะคะ เป็นเรื่องของการบัญชีเกี่ยวกับการขายตามสัญญาผ่อนชำระนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า installment sale ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการบัญชีเกี่ยวกับการขายตามสัญญาผ่อนชำระเป็นยังไงนะคะ ความหมายของการขายผ่อนชำระแล้วก็การเช่าซื้อนะคะ จากที่เห็นเห็นไหมคะ ทีวีอันนี้เนาะ สิบเจ็ด นิ้วมะ รับประกัน หนึ่ง ปีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่า นี่เป็นการขายผ่อนชำระนะคะ เรามาดูความหมายกันค่ะ การขายผ่อนชำระ installment sale นะคะ หมายถึงการที่ผู้ขายส่งมอบสินค้าหรือบริการให้แก่ผู้ซื้อนะคะ โดยยินยอมให้ผู้ซื้อจ่ายชำระเงิน ค่าสินค้าหรือบริการบางส่วน ซึ่งเรียกว่าเงินวางเริ่มแรกหรือเงินดาวน์ ส่วนที่เหลือจ่ายชำระเป็นงวดๆภายในระยะเวลาที่กำหนด อันนี้พวกเราอาจจะบางคนอาจจะเคยคุ้นชินมาบ้างแล้วนะคะ ก็คือว่าการขายผ่อนชำระเนี่ยก็คือการที่เราอะค่ะนะคะ ได้สินค้ามานะคะ ได้สินค้ามาแต่ว่าเรายังจ่ายเงินเขาไม่หมด ถูกไหมคะ เราก็จะจ่ายเขาเป็นงวดๆ หรือบางที่อาจจะมีการชำระเงินดาวก่อน เงินดาวคืออะไร เงินดาวก็คือเงินที่วางชำระครั้งแรกให้กับผู้ขายนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็จะชำระเป็นงวดๆ แล้วแต่จะตกลงกันว่ากี่งวดนะคะ แล้วก็งวดละกี่บาทนะคะ อันนี้ตามแต่ที่จะตกลงกันนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ คือการเช่าซื้อนะคะ เมื่อสักครู่เป็นการขายผ่อนชำระนะคะ ทีนี้คือการเช่าซื้อนะคะ hire purchase คืออะไรนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบอกว่า อ่า อันว่าเช่าซื้อนั้นคือสัญญาซึ่งเจ้าของเอาทรัพย์สินออกให้เช่านะคะ และให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้น หรือว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิ์แก่ผู้เช่าโดยเงื่อนไขที่ผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราว จะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับการขายตามสัญญาผ่อนชำระเลย ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาเอาทรัพย์สินออกมาให้เช่านะคะ แล้วก็บอกว่าจะจะให้ทรัพย์สินเนี่ยตกเป็นสิทธิ์กับผู้ให้เช่าโดยที่ผู้เช่าเนี่ยจะต้องชำระเงินเท่านั้นเท่านี้ค่ะ ก็คือชำระเป็นงวดๆให้กับผู้ขายนั่นเองนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกันเนาะ แต่สัญญาเช่าซื้อบอกว่าถ้าไม่ทำเป็นหนังสือนะคะ ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ ถ้าตามมาตรา ห้าเจ็ดสาม บอกว่าผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ ด้วยการส่งมอบทรัพย์สินคืนให้กับเจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเอง ก็คือถ้าเกิดว่าเรา ไม่เอาไม่อยากจะได้ทรัพย์สินตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าเรากรณีที่เช่าซื้อเนาะเราก็สามารถส่งมอบคืนได้นะคะ ส่งคืนให้กับผู้ขาย แต่ทีนี้อาจจะมีตัวค่าใช้จ่ายบางส่วนที่เราจะต้องชำระเพิ่มนะคะ ในมาตรา ห้าเจ็ดสี่ บอกว่าในกรณีที่ผิดนัด ไม่ใช้เงินสองคราวติดติดกันหรือกระทำผิดสัญญาในข้อที่เป็นส่วนสำคัญเนี่ย เจ้าของทรัพย์สินนะคะ มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้นะคะ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเงินที่เราได้ให้เขาไปก่อนเนี่ย นะคะ เจ้าของทรัพย์สินเนี่ยสามารถที่จะริบเป็นของเขาได้นะคะ แล้วก็เจ้าของทรัพย์สินนะคะ ก็สามารถที่จะกลับเข้าครอบครองทรัพย์สินนั้นได้ด้วยนะคะ ก็คือริบเงินเราแล้วก็เอาของคืนได้ด้วย ถ้ากรณีที่เราผิดนัดนะคะ ผิดสัญญาเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างของสองคำนี้ก่อน ข้อแตกต่างระหว่างการเช่าซื้อและ leasing เนาะ อ่า การเช่าซื้อ hire purchase นะคะ บอกว่าผู้เช่าซื้อจะทำสัญญากับผู้ให้เช่าซื้อว่าจะชำระค่าสินค้าเป็นงวดๆตามจำนวนเงินแล้วก็ตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ โดยระหว่างนั้นเนี่ยผู้เช่าซื้อสามารถนำสินค้าหรือทรัพย์สินตัวนั้นนะคะมาใช้งานได้ก่อน โดยกรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้ให้เช่าซื้อจนกว่าจะจ่ายเงินครบตามสัญญา จึงจะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นมาเป็นของเรา นะคะ ถ้าเราสังเกตในเล่มทะเบียนนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปซื้อรถนะคะ รถจักรยานยนต์ก็ได้ง่ายๆนะคะ เวลาเราไปเช่าซื้อรถจักรยานยนต์มาจากร้านนะคะ เวลาที่เราได้เล่มมาเราจะสังเกตเห็นว่าในเล่มเนี่ย ชื่อ อ่าเจ้าของรถนะคะ หรือชื่อผู้มีสิทธิ์ในรถกรรมสิทธิ์ในรถนะคะ จะยังไม่เป็นของเรา ถ้ากรณีที่เราซื้อเงินผ่อนนะนะคะ จะยังเป็นของชื่อของอ่า ร้านค้าหรืออาจจะเป็นชื่อของ ไฟแนนซ์ นะคะ แต่ว่าชื่อผู้ครอบครองเนี่ยจะเป็นชื่อของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยจะมาเป็นของเราได้เมื่อเราจ่ายครบ ดังนั้นผู้ถือกรรมสิทธิ์จะยังไม่ใช่เรา จะยังเป็นบริษัทไฟแนนซ์อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจ่ายครบปุ๊บ ทั้งผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วก็ผู้ครอบครองยังไงก็จะต้องเป็นชื่อเรานะคะ ส่วน leasing อ่ะ leasing เป็นยังไง leasing มีลักษณะคล้ายกับสัญญาเช่าซื้อนะคะ ก็คือเราจะต้องชำระเงินค่าเช่าเป็นงวดๆนะคะ ตามจำนวนเงินแล้วก็เวลาที่กำหนด แต่ว่าในเรื่องของ leasing เนี่ยมันจะใช้กับสินค้าที่มีราคาสูงนะคะ เมื่อถึงสิ้นสุดสัญญาเช่าที่ตกลงกันไว้เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อก็ได้ หรือเราจะส่งคืนทรัพย์ให้กับผู้ให้เช่าก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะคะ แล้วก็สินค้าราคาสูง เช่นคอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรนะคะ เราจะเรียกว่าเป็น leasing อ่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเช่าซื้อแล้วก็ leasing นะคะ ทีนี้ความสำคัญของการขายตามสัญญาผ่อนชำระและการเช่าซื้อเนี่ยกฎหมายใช้อะไรนะคะ ในทางกฎหมายการขายผ่อนชำระเนี่ยให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเอกเทศสัญญาลักษณะที่หนึ่งนะคะ คือเรื่องของการซื้อขาย ส่วนการเช่าซื้อนะคะ ก็ให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเอกเทศสัญญาลักษณะห้า คือเรื่องของการเช่าซื้อนะคะ เป็นเกณฑ์บังคับให้ปฏิบัตินะคะ นอกจากนี้ที่สำคัญในทางกฎหมายบอกว่าการขายผ่อนชำระกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจะโอนไปให้ผู้ซื้อทันทีที่มีการตกลงซื้อขายกรรมสิทธิ์โอนเลยนะคะ ถ้าเป็นการขายผ่อนชำระ แต่ถ้าเป็นการเช่าซื้อกรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของผู้ให้เช่าซื้อตามที่เราที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะกรรมสิทธิ์จะเป็นของเราได้ก็ต่อเมื่อเราชำระเงินครบตามกำหนดในสัญญานะคะ ในทางบัญชีเนี่ยอนุโลมให้ผู้ขายใช้หลักการบัญชีเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องของการขายผ่อนชำระแล้วก็การเช่าซื้อนะคะ เพราะว่าพิจารณาด้วยเจตนาแล้วเนี่ยนะคะกล่าวว่าผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อเนี่ยได้ครอบครองแล้วก็ใช้ประโยชน์ทรัพย์สินนั้นแล้วนับแต่วันที่ตกลงซื้อขายกัน เพราะฉะนั้นบัญชีก็ใช้เหมือนกันได้เลยนะคะทีนี้การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการขายตามสัญญาผ่อนชำระแล้วก็สัญญาเช่าซื้อเนี่ยนะคะบอกว่ารายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความไม่แน่นอน เพราะว่าเรารับชำระเป็นงวดๆถูกไหมคะ บางงวดอาจจะบางครั้งอาจจะได้ครบทุกงวดนะคะ แต่บางรายก็อาจจะไม่ได้ครบทุกงวด อาจจะมีบางงวดที่ไม่ได้มั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะถือเป็นรายได้ได้นั้นเนี่ยให้รอจนกว่าเราจะเก็บเงินค่าสินค้านั้นได้ เราถึงจะมาถือตรงนี้เป็นรายได้นะคะ ส่วนหลักการบัญชีเกี่ยวกับการขายตามสัญญาผ่อนชำระ แล้วก็สัญญาเช่าซื้อนะคะ ให้ใช้หลักบัญชีเกณฑ์การผ่อนชำระ Installment Sale Basic นะคะ ก็คือกำไรจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระเนี่ยจะเกิดขึ้นตามส่วนของยอดขายที่เก็บได้ในแต่ละปีซึ่งสอดคล้องกับกฎหมายภาษีอากรที่ให้ใช้หลักการบัญชีดังกล่าวด้วย ก็คือเดี๋ยวเวลาที่เราไปบันทึกบัญชีอะค่ะ เวลาเราจะหารายได้จริงๆของงวดปัจจุบันเนี่ย เราจะใช้วิธีการที่ไปดูว่าเราเก็บเงินทั้งหมดมาได้เท่าไหร่นะคะ เราถึงจะมาคำนวณว่าอ่ามันจะเป็นกำไรจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระของงวดที่เราเก็บได้เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปศึกษาตอนที่บันทึกบัญชีอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้การคำนวณที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ นะคะ ก่อนที่จะไปบันทึกบัญชีเราต้องรู้วิธีการคำนวณก่อน ตัวแรกก็คือการคำนวณหากำไรขั้นต้นนะคะ กำไรขั้นต้นหาง่ายๆเลยก็คือเอาราคาขายหักด้วยราคาทุนนั่นเอง นะคะ ราคาขายหักราคาทุนได้ละกำไรขั้นต้น ต่อไปคำนวณอันที่สองเป็นการคำนวณหาอัตรากำไรขั้นต้น คำว่าอัตราก็แสดงว่าผลลัพธ์ที่ออกมาต้องเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นคำนวณจากราคาขายหักราคาทุน หารราคาขายคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ หรือเราอาจจะบอกว่าเราเอา กำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นก็คือตัวราคาขายลบราคาทุนใช่ไหมคะ เอามาหารราคาขายคูณหนึ่งร้อยได้คำตอบเช่นเดียวกันนะคะ ในข้อหนึ่ง คำนวณหากำไรขั้นต้น ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นจำนวนเงินนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นหน่วยเป็นบาท เพราะฉะนั้นกำไรขั้นต้นจะออกมาเป็นบาท ส่วนในข้อที่สอง คำนวณหาอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอัตรากำไรขั้นต้นผลที่ออกมาจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะต่อไปสูตรที่สามนะคะ เป็นการคำนวณหาจำนวนงวดหรือเดือนที่ต้องชำระนะคะ ก็คืออยากรู้ว่าต้องชำระกี่เดือน นะคะ ต้องชำระกี่เดือนหรือกี่งวดเนี่ย ให้เอาราคาขายหักด้วยเงินดาวหารจำนวนเงินที่ชำระในแต่ละงวด ก็คือในแต่ละงวดชำระเท่าไหร่ เอาตัวนั้นมาหาร ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะออกมาเป็น สิบ งวด ห้า งวด หก งวดก็แล้วแต่นะคะ ส่วนข้อที่สี่ คำนวณหาจำนวนเงินที่ต้องชำระ ตัวนี้จะออกมาเป็นจำนวนเงินบาทนะคะ ว่าในแต่ละงวดหรือแต่ละเดือนที่จะต้องชำระ จะต้องชำระเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะคะ หาได้จากราคาขาย หักด้วยเงินดาว หารด้วยจำนวนงวดที่เป็นเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโจทย์อะค่ะ ถ้าโจทย์บอกคำตอบข้อสี่ เขาก็จะไม่บอกข้อสามมา แต่ถ้าบอกคำตอบข้อสามก็จะไม่บอกข้อสี่มา ก็คือจะต้องให้เราคำนวณหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่หาจำนวนเงินก็หาจำนวนงวดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปที่เป็นวิธีการคำนวณให้ดู แต่วันนี้เรามาดูตรงนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนการบันทึกบัญชีนะคะ เราจะใช้แบบต่อเนื่องนะคะ ก็จะบันทึก ในวันที่มีการขาย นะคะ แบ่งออกเป็นขั้นที่หนึ่งเนาะ ในวันที่มีการขายเราก็จะเดบิตด้วยลูกหนี้ขายตามสัญญาผ่อนชำระ เครดิตขายตามสัญญาผ่อนชำระนะคะ ขั้นที่สองต้องมีการบันทึกต้นทุนขายทุกครั้งนะคะ ก็เดบิตได้ต้นทุนขายตามสัญญาผ่อนชำระ แล้วก็เครดิตด้วยสินค้านะคะ อ่า ขั้นที่สาม กำไรขั้นต้นจากการขายนะคะ อันนี้จะบันทึกในวันที่มีการขาย เราก็จะเดบิตด้วยกำไรจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงิน แล้วก็เครดิตด้วยกำไรจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระรอตัดบัญชีนะคะ อ่า นี่คำนวณจากขั้นหนึ่งลบขั้นที่สอง ขั้นที่สี่ บันทึกการรับชำระหนี้นะคะ ใช้ในกรณีรับเงินดาวด้วย ก็คือเดบิตเงินสด เครดิตลูกหนี้ตามสัญญาผ่อนชำระนะคะ อันนี้ครูเอาขึ้นให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกวิธีการคำนวณ แล้วก็วิธีการบันทึกบัญชีในแต่ละขั้นนะคะ วันนี้ให้รู้ก่อนว่าเราจะต้องบันทึกอะไรบ้างนะคะ ส่วนขั้นที่ห้าเนี่ย อันนี้บันทึกรายได้นะคะ ก็จะเดบิตด้วยกำไรจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระรอตัดบัญชี แล้วก็เครดิตกำไรจากการขายตามสัญญาผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ชื่อบัญชีนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้ก็มีวิธีคำนวณนะคะ เงินสดรับทั้งสิ้นคูณอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ อันนี้เป็นการนำเสนอให้ดูก่อนนะคะ เลยอย่าเพิ่งว่า โอ้เยอะแยะเลยหนูเครียด ใจเย็นๆนะคะ ให้เราดูก่อนนะคะ และอีกอันนึงค่ะ เป็นงบกำไรขาดทุนนะคะ งบกำไรขาดทุนก็เหมือนเดิมค่ะ หัวงบเราก็เป็นสามบรรทัดชื่อกิจการชื่องบ แล้วก็วันเดือนปีที่เราทำนะคะ อาจจะเริ่มจากขายตามสัญญาผ่อนชำระหักด้วยต้นทุนขายค่ะ ได้กำไรขั้นต้น หักกำไรที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ได้เป็นกำไรที่รับเงินแล้ว หักค่าใช้จ่าย ก็จะได้เป็นกำไรสุทธิ อ่ะ เนี่ย คือใน ในคลิปนี้นะคะ คือต้องการที่จะแนะนำให้นักเรียนรู้ว่าการขายตามสัญญาผ่อนชำระการเช่าซื้อเป็นยังไงนะคะ อ่า แล้วก็การคำนวณที่เกี่ยวข้อง สี่ ข้อเป็นยังไง การบันทึกบัญชีมีขั้นตอนแบบไหน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าในแต่ละอันเราทำยังไง คำนวณ คำนวณยังไง ครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงนักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติม ลองไปดูย้อนหลังเพิ่มเติมนะคะ จะได้เอ่อเข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงวิธีการคำนวณก่อน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ